ทำฟันทั้งทีต้องดีที่สุดครับ ตามมาดูว่า 3 เหตุผลเนี่ยครับว่าทำไมต้องเลือกทำฟันที่ Like Dental Clinic และเหตุผลดีๆข้อแรกนะครับก็คือสถานที่รองรับของคนไข้นะครับที่มีความ Luxury และมีความ modern ในตัวนะครับ เหตุผลดีๆข้อที่ 2 ครับ
คลินิกของเราจะมีอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัยนะคะ
และเหตุผลดีๆข้อที่ 3 นั่นก็คือการดูแลนะครับแล้วก็การเอาใจใส่ของพี่ๆพนักงานทุกคนครับ
คนไข้สามารถถ่ายรูปเพื่อเข้ามาประเมินเรื่องของการ plan การรักษาและค่าใช้จ่ายได้ฟรีค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปไหนครับ ที่นี่ครับ Like Dental Clinic ครับ สาขาลาดพร้าวฮิลล์ครับ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของฟันนะครับ รอยยิ้มไม่มั่นใจนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปไหน สำหรับ Like Dental Clinic สาขาลาดพร้าวฮิลล์นี้ เดินทางง่ายมาก อยู่ลาดพร้าวซอย 4 ใกล้กับ MRT สถานีพหลโยธิน ทางออกประตูที่ 1 หรือ BTS สถานี 5 แยกลาดพร้าว อยู่ฝั่งตรงข้ามยูเนียนมอลล์นี้เอง และจุดแรกที่เข้ามาแล้วจะพบกับเคาน์เตอร์ต้อนรับ หากรับบริการก็เพียงยื่นบัตรประชาชน นอกจากนี้ถ้ายังไม่ได้รับษาก็สามารถปรึกษา หรือสอบถามค่าใช้จ่ายได้ก่อนฟรีตรงนี้นะครับ และเหตุผลดีๆข้อแรกนะครับก็คือสถานที่รองรับของคนไข้นะครับที่มีความ Luxury และมีความ modern ในตัวนะครับ
ใช่เลยค่ะ จะบอกเลยว่าในส่วนของ Like Dental Clinic ของเรานะคะ จะมีความตกแต่งที่เป็น modern แล้วก็ Luxury มากๆ แล้วก็มีความที่เป็นพิเศษไว้รองรับสำหรับคนไข้พิเศษของเราค่ะ
ครับและนี่คือภายในห้องตรวจนะครับที่มีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมนะครับและก็ดูทันสมัยแถมยังได้รับคำวินิจฉัยจากทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยครับ
คนไข้ที่เลือกจัดฟันที่ Like Dental Clinic เรามีทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญพร้อมดูแลรอยยิ้มทุกคนค่ะ
เหตุผลดีๆข้อที่ 2 ครับจัดฟันทั้งทีต้อง Like Dental Clinic ครับ
คลินิกของเราจะมีอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัยนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะพามาชมที่ห้องเอ็กซเรย์นะคะสำหรับใครที่จะปรึกษาจัดฟันหรือรักษารากฟันนะคะ ที่นี่มีบริการครบวงจรและทันสมัยด้วยค่ะ
หลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าทั้งดูดีทั้งทันสมัยขนาดนี้ ราคาต้องแพงแน่ๆเลย
ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะ คนไข้ในส่วนของตัวนี้ คนไข้สามารถเข้าไปปรึกษากับคุณหมอก่อนได้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ในเรื่องของแผนการรักษา คุณหมอจะอธิบายให้คนไข้ฟังว่า 1 คนไข้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็คนไข้คนไหนนะคะ ที่ไม่สามารถเข้ามาปรึกษาที่สาขาลาดพร้าวฮิลล์ของเราได้นะคะ คนไข้สามารถถ่ายรูปเพื่อเข้ามาประเมินเรื่องของการแผนการรักษาและค่าใช้จ่ายได้ฟรีค่ะ
ครับและเราก็จะมาสาธิตการถ่ายรูปกันครับ ท่าแรกเราจะถ่ายจากด้านหน้าก่อน โดยเอาฟันบนและฟันล่างชิดกันแบบนี้ ท่าที่ 2 ยังคงอยู่กับการถ่ายฟันด้านหน้า แต่ท่าที่ 2 เราจะอ้าปากให้ฟันเราห่างกันแบบนี้ ท่าที่ 3 มาที่ฟันด้านซ้ายของเรา แล้วทำการกัดฟันแบบนี้ ท่าที่ 4 ต่อกันที่ฟันด้านบนให้อ้าปากให้กว้าง แล้วพยายามเงยหน้าแบบนี้ครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมของฟันทั้งหมดครับ ท่าที่ 5 จะเป็นฟันด้านล่างอ้าปากให้กว้าง แล้วพยายามกดหน้าลงแบบนี้ เพื่อให้เห็นภาพรวมของฟันด้านล่างทั้งหมดครับ สุดท้ายท่าที่ 6 จะเป็นฟันด้านขวาของเราทำเหมือนด้านซ้ายเลย ฟันไว้แบบนี้ครับ ได้ครบทั้ง 6 ท่าแล้วก็ส่งมาให้ทางคลินิกประเมินได้เลย หรือผ่านทางช่องทาง HDcare ครับ และเหตุผลดีๆข้อที่ 3 นั่นก็คือการดูแลนะครับ แล้วก็การเอาใจใส่ของพี่ๆพนักงานทุกคนครับ
ในส่วนของคลินิกทันตกรรมไลฟ์ของเรานะคะ การติดตามของคนไข้1สำหรับคนไข้ที่ยังทำการรักษากับเราอยู่ในทุกๆเดือนเราก็จะมีการโทรไป confirm คนไข้ล่วงหน้า 1 วัน สมมติคนไข้มีนัดวันพรุ่งนี้วันนี้เนาะก็จะมีพนักงานที่สาขาเราโทร confirm คนไข้ แล้วก็ในส่วนของคนไข้ที่ถอดทำรีเทนเนอร์ไปแล้ว เราจะมีการ follow up คนไข้ทุกๆ 6 เดือนเพื่อเข้ามาเช็ครีเทนเนอร์กับคุณหมอสำหรับคนไข้คนไหนที่เป็นในส่วนของกรณีทันตกรรมทั่วไปนะคะเราก็จะเส้นมาขูดหินปูนอุดฟันแล้วก็จะแนะนำคนไข้มาเช็คทุกๆ 6 เดือนเหมือนกันค่ะอยากขอคำปรึกษาเราพร้อมดูแลให้บริการทุกช่องทาง เราพร้อมดูแลเต็มที่จนต้องกดไลค์เลยค่ะ
โอ้โห โอ้โห นี่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นคลินิกทำฟันนะครับ คือจะไม่รู้เลย เพราะตอนเนี้ยเรานั่งเหมือนบรรยากาศมันเป็นเหมือนแบบโรงแรมแบบ5ดาวเลยครับทุกคน มันมีความ luxu มันมีความเวอร์ มันมีความแบบพิเศษอะไรมากๆเลยอะครับสำหรับใครที่ชมคลิปมาถึงตรงนี้แล้ว อยากจะขอคำปรึกษาคำแนะนำรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับการทำฟัน เรามีช่องทางที่สะดวก และตอบทุกข้อสงสัยกับการบริการ HDcare บริการดูแลแบบครบวงจรแถมมีบริการประเมินฟันฟรีด้วยนะ และสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายก็สามารถผ่อนชำระได้ด้วยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ได้รอยยิ้มสดใสกลับมามั่นใจอีกครั้ง แถมราคายังสบายกระเป๋าด้วยครับ และนี่คือ 3 เหตุผลดีๆครับว่าทำไมจัดฟันทั้งทีต้อง Like Dental Clinic ครับ ใครที่อยากจะขอคำปรึกษานะครับ แนะนำนะครับ สามารถไปได้ที่สาขารังสิตพระราม 9 สีลมเมกาบางนา และที่นี่เลยครับ สาขาลาดพร้าวฮิลล์ครับ และใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนสามารถไปที่นั่นได้เลย
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ